Turn that shit up.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ mercular.com รีวิว นะครับ และครั้งนี้ก็เป็นคิวของลำโพงปาร์ตี้ซีรีส์ยอดฮิตของสายปาร์ตี้ ซึ่งเขาก็ออกมาหลายรุ่นมากๆ มีก่อนหน้านี้ครับ ทั้งรุ่น Party Box 100 300 แล้วก็รุ่น 1000 ที่เป็นรุ่นใหญ่สุดเลยนะครับ แต่คราวนี้เน้นพกพาตามชื่อรุ่นเลยก็คือ Party Box on the go เป็นรุ่นเล็กสุดในซีรีส์พร้อมการปรับปรุงสเปคภายในให้ทันสมัยและการอัปเกรดด้านฟังก์ชันการใช้งานให้ตอบโจทย์การพกพามากขึ้นกับสายสะพายที่เปิดขวดและที่สำคัญยังให้ไมค์ลอยมาถึง 2 ตัวพร้อมด้วยแผงควบคุมเสียง ไฟแสดงผลและการเชื่อมต่อแบบครบครัน เน้นฟังเพลงร้องคาราโอเกะได้สบายๆในราคาสุดคุ้มที่ 14,900 บาทเท่านั้นครับ ซึ่งจะทำอะไรได้บ้างเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องครับ มีมาให้เยอะมากๆ ตามนี้เลยครับ สำหรับภาพรวมนะครับก็ Party Box on the go เป็นลำโพงไร้สายตัวเล็กสุด ขนาดใกล้เคียงกับ Party Box 100 แต่ตัวนี้เล็กกว่า มีน้ำหนักที่เบาตอบโจทย์การพกพามากกว่านะครับ จะหนักอยู่ที่ 7 กิโลครึ่ง สามารถหิ้วเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างหนักเล็กน้อยครับ แต่ว่าตัวนี้เขามีสายสะพายมาให้ขึ้นบ่าสะพายได้เลยนะครับ โดยที่ด้านหลังของลำโพงครับก็จะเป็นเบาะกันกระแทกนะครับ ก็ใช้ได้ดีเวลาพกพาครับ ที่เจ๋งสุดๆเลยก็คือตัวสายสะพายเขาก็จะมีที่เปิดขวดมาให้ เวลาปาร์ตี้ก็ไม่ต้องไปตามหาที่เปิดขวดให้วุ่นวาย ส่วนข้างๆลำโพงก็จะมีหูหิ้วสำหรับพกพามาให้ด้วย เรียกได้ว่าในแง่ของการพกพาก็ถูกคิดมาดีมากๆครับ ด้านการออกแบบนะครับยังคง character สไตล์ Party Box เอาไว้อย่างครบถ้วนด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแนะนำให้ใช้ตั้งแนวนอนเพราะว่าปุ่มด้านบนเขาออกแบบมาให้ใช้แนวนอนเป็นหลักพร้อมกับขาตั้งที่เป็นยางกันลื่นด้านล่างนะครับก็ถือว่าตั้งได้โอเคทีเดียวเลยครับและที่ด้านบนจะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆเยอะมากๆด้านหน้าจะเห็นได้ว่าเป็นร่องเล็กๆครับอันนี้สำหรับเอาไว้ตั้งมือถือตั้ง iPad สำหรับเปิดเพลงหรือว่าร้องคาราโอเกะได้เลยครับ
你问我爱你有
เอ็กโคไม่พอปรับตรงนี้ครับ
我爱你有几分？
สำหรับการเชื่อมต่อรุ่นนี้ให้มาครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 4.2 นะครับ เชื่อมต่อก็ปกติเลยครับ กดตัวบลูทูธก็จะเข้าสู่โหมด Pairing แล้วก็เชื่อมต่อที่สมาร์ทโฟน นอกจากนั้นครับถ้ามี Party Box 2 ตัวนะครับ ก็ยังรองรับการเชื่อมต่อเข้าด้วยกันไร้สายแบบ Two Wireless Stereo อีกด้วยนะครับ มาดูจุดเด่นของตัวนี้กันเลยก็คือเรื่องของไมโครโฟนไร้สายที่เขาแถมมาให้ถึง 2 ตัว เป็นคลื่นความถี่แบบ UHF ด้วยนะครับ ได้รับการรับรองจากกสทช.แล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในกล่องเขาก็แถมสติ๊กเกอร์มาให้ติดไว้ที่ตัวใหม่เพื่อยืนยันว่าตัวนี้ใช้ได้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนครับ ส่วนวิธีการใช้ครับใช้ง่ายมากๆ ก็แค่ใส่ถ่านกดเปิดไมค์แค่นี้มันก็จะเชื่อมต่อเข้ากับลำโพงมาให้อัตโนมัติเลย และความสะดวกอีกอย่างของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือที่ข้างๆลำโพงเขาจะมีที่เก็บไมค์เป็นซองไว้เก็บในตัวได้เลยครับ ซึ่งสำหรับเสียงไมโครโฟนนะครับ จะเป็นประมาณไหนครับ เดี๋ยวเราไป test ให้ฟังดูคร่าวๆนะครับ ฮัลโหล test ครับ ฮัลโหล test ครับ ฮัลโหล test ครับ อ่ะ นี่เป็นเสียงไมโครโฟนเลยนะครับ ฮัลโหล test ครับ อ่ะ ไว้ประมาณนี้ อันนี้ EQ ยังไม่ปรับนะ เดี๋ยวลองปรับเสียงแหลมกับเสียงเบสให้ดูนะครับ เช็คครับ เสียงแหลมครับ เช็คครับ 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 อ่ะ อยากได้เสียงทุ้มปรับเบสครับ สวัสดีครับ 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 อ่ะ อยากได้ Echo ครับ เวลาร้องเพลง เช็ค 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 เช็คครับ สวัสดีครับ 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 อ่ะ Echo นะครับ แนะนำว่าอย่าปรับสุดนะครับ เอาไว้แค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ ใช้ร้องเพลงได้ ทดสอบเสียงไมค์ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบระยะทางกันค่ะว่า ตัวไมค์กับตัวลำโพงเนี่ยจะไปได้ไกลจะห่างกันได้ไกลขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดินเราเริ่มเดินแล้วนะคะ ตอนนี้ไกลได้อีกค่ะ ได้ยังได้อีกนะคะ 1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3อันนี้ไม่ได้ตะเบงเสียงนะคะ อันนี้เสียงมาจากลำโพงจริงๆค่ะ ยังไม่ใช่ไหมคะ
นอกจากไมค์ลอยแล้วนะครับ ยังสามารถเชื่อมต่อ Input ได้เพิ่มอีก 2 Channel ก็คือช่องกีตาร์1ช่องกับไมค์แบบมีสายอีก 1 ช่องนะครับ อันนี้จะเป็นหัวแจ็ค 6.3 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเปิดเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับ gain ของ Input แยกแต่ละ Channel ด้วย เพื่อปรับความดังของเสียงแยกแต่ละ Channel นะครับ ก็เรียกได้ว่าคิดมาดีจริงๆครับ น่าจะตอบโจทย์พวกสายดนตรีสดเลยครับ
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
จากที่ test ดูนะครับ ก็ถือว่าเอาไปเล่นได้วงเล็กๆเป็นอะคูสติก เป็นกีตาร์ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าอยากจะเพิ่มหลายๆชิ้นนะครับ อาจจะต้องหามิกเซอร์ตัวเล็กๆมารวมสัญญาณ แล้วก็มาต่อกับเจ้า Party Box เลยครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่อง USB-C ที่สามารถนำแฟลชไดรฟ์มาต่อเพื่อเล่นเพลงได้โดยตรงนะครับ และยังสามารถชาร์จแบตให้กับมือถือได้อีกด้วย และข้างๆอีกช่องนึงครับ ก็จะเป็น Input aux 3.5 มิลลิเมตร ไว้สำหรับต่อกับเครื่องเล่นเพลงแยกได้เลยครับ ในด้านของไฟแสดงผลนะครับตัวนี้จะมีไฟมาแค่ 1 วงน้อยกว่ารุ่นพี่ๆที่จะมี 2 วงซ้อนกัน มาพร้อมกับฟังก์ชัน Sync Light Show ที่ไฟจะขยับและเปลี่ยนสีไปตามจังหวะเพลงที่กำลังเล่น ซึ่งเขาให้ pattern มาแค่ 3 แบบเท่านั้นครับ
Or is it hard to agree with what you're trying to explain? I don't mind feather wings, nor diamond rings, but that's not how you get to me, no. We could sit in the shade, talk till late. I just wanna love you. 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 But you're making it so hard.
มาดูด้านสเปคกันบ้างนะครับ ในที่สุด Party Box ครับก็มีมาตรฐานการกันน้ำติดตัวมาระดับ IPX4 กันละอองน้ำได้กันน้ำสาดได้นิดหน่อย แต่ตรงนี้เขาจะเอาไปจุ่มน้ำไม่ได้นะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นสงกรานต์ไม่แนะนำเลยนะครับ สเปคแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ให้ในตัวด้วยครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด 6 ชั่วโมงโดยไม่เสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ แต่ถ้าไม่เคลื่อนย้ายครับ ก็สามารถชาร์จไปใช้ไปได้นะครับ สเปคด้านเสียงก็จัดมาให้ใส่เต็มแบบไม่มีกั๊กทั้งวูฟเฟอร์ขนาด 5.25 นิ้ว 1 ตัว และ tweeter ขนาด 1.75 นิ้วให้มา 2 ตัวด้านข้างนะครับ พร้อมกับแรงขับที่สูงสุดถึง 100 วัตต์ RMS เรียกได้ว่าดังสนั่นลั่นทุ่งแน่นอนพร้อมปรับจูนเสียงเป็นอย่างดีในสไตล์ของ JBL Pro Sound เน้นเบสที่เด่นครับ ในขณะเดียวกันรายละเอียดย่านกลางย่านสูงก็จัดเต็มครบถ้วนไม่จืดจางครับ ซึ่งก่อนจะไปฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวขอสรุป key highlight ให้ก่อนตามนี้เลยครับ
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on blinging she freeze, photo, please, no photos, G's, no, no, please, no photos.
Yeah. Time is on, time is on our side. I won't let no one put us down, down. Time is on.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew.
เป็นยังไงกันบ้างครับ แนวเสียงโดยรวมต้องบอกเลยว่าติดอันดับลำโพงพกพาเสียงดีอันดับต้นๆของวงการแน่นอนครับ จุดเด่นมากๆเลยก็คือเรื่องเบสนะครับที่หนักแน่นลงได้ลึกลูกใหญ่ แรงส่งปะทะหูแบบตูมตามเลยนะครับ เหมาะกับการเปิดเพลงในงานปาร์ตี้หรือโมเมนต์ที่ต้องการจังหวะตึบๆได้เป็นอย่างดีตามชื่อเขาเลยครับ ส่วนย่านเสียงกลางก็มีเนื้อเสียงที่ใสรายละเอียดครบถ้วนให้เสียงที่ละเอียดชัดเจน โดยโทนจะออกไปอุ่นๆสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนย่านเสียงสูงนะครับก็ทอดออกไปได้ไกลพอตัว แต่ก็ไม่ถึงกับมากขนาดนั้นนะครับ ไล่เสียงสูงได้ตรงทุกตัวโน้ตฟังแล้วจับได้หมดทุกโน้ตเสียงครับ ก็เรียกได้ว่ามีความเนียนกริบไม่มีส่างไม่มีเสี้ยนเลยครับ เวทีเสียงครับต้องยอมรับเลยว่าเป็นลำโพงพกพาที่ให้มิติเสียงที่กว้างพอประมาณเลยครับ จัดวางเครื่องดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างเป็นระเบียบตรงกลางก็จะเน้นเสียงร้องที่เด่นออกมาและรอบๆครับจะเป็นเสียงดนตรีที่กระหึ่มใช้ได้ครับ และด้วยความที่ตัวนี้เป็นลำโพงปาร์ตี้พร้อมแนวเสียงที่ทำได้ดีตอบโจทย์เพลงหลากหลายแนว จึงทำให้ฟังเพลงแนวไหนก็สนุกครับโดยเฉพาะ EDM Rock Hip Hop และ Pop Rock นอกจากนี้ตัวนี้ก็ยังมีปุ่ม bass boost นะครับเพื่อเพิ่มความสะใจของเบสได้อีก 2 ระดับเลยครับ
She's all I ever wanted. Can hear her body talk. Life is
ก็ขอสรุปจบกันเลยครับ เรียกได้ว่ามาถูกทางจริงๆกับ JBL partybox on the go ที่มาเอาดีทางด้านพกพาแบบเต็มตัว แม้จะมีข้อติดอยู่บ้างตรงที่แม้จะสะพายได้แต่ว่าน้ำหนัก 7.5 กิโลกรัมก็ถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาเพราะจุดเด่นของรุ่นอย่างการต่อไมค์ลอย 2 ตัวไมค์มีสาย 1 ตัวแถมยังต่อกีตาร์ได้อีกเรียกได้ว่า input ที่ต่อเข้ามาได้เยอะมากๆครับ รวมไปถึงการเพิ่มลดเสียงได้อย่างอิสระ และยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ IPX4 ครับแบบที่รุ่นเดิมๆเนี่ยไม่มีมาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆกับราคาที่ 14,900 บาท ก็เป็นลำโพงปาร์ตี้ตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ สำหรับใครที่อยากได้ Party Box on the go นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.mercular.com ได้เลยนะครับ ทางเรามีลิงก์แปะไว้ใต้วิดีโอแล้วครับ และถ้าชอบคลิปเราครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ